อยู่ไหมอ่ะ
อืม
รำคาญเราแล้วมั้งเนี่ย
ผมนึกเพลงอย่างน้อยนี่ผมนึกถึงร้านอาหารตามสั่งแถวบ้านเลยนะครับ สั่งผัดกะเพรามาโหอย่างน้อย
<laughs> ขนาดพิเศษแล้วนะ
พิเศษแล้วอ่ะ
ให้นิดเดียวเองเนี่ย
เดี๋ยวเปลี่ยนร้านแล้ว ร้านที่แล้วนี่อย่างน้อย
ร้านนี้มาอย่างเยอะ เปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันเลยนะจะร้องเพลงตรงนี้เนี่ยอ่านก่อนอ่าน สายตาดีดูสิ
เป็นคนเกี่ยวกับควบคุมวงจรอิเล็กทรอนิกส์
ว้าว
อืม
very good
ผมว่าผมจะรับราชการแล้ว ไม่ขับวินนะรับส่งข้าราชการ
บิ๊กดิ เลอะเทอะ
รับราชการไง
เดี๋ยวบิ๊กอยากทำอาชีพอะไรพูดมาเลยเจ๊แย้งได้ว่าบิ๊กไม่สามารถทำได้เพราะอะไร นะ
อย่าเป็น นักธุรกิจ
นักธุรกิจต้องมีทุน <laughs> เอายัง ไม่รู้ว่านานเท่าไร ที่ฉันและเธอห่างไกล ตั้งแต่วันนั้น อยากขอแค่เพียงสักวัน ให้เราได้มาพบกันเหมือนวันเก่า แม้ไม่อาจเป็นดังใจ ที่ต้องการเราต่างรู้คงไม่นานเกินเฝ้ารอ จะจำไว้เสมอ เมื่อใดที่สายลมพัด ดังมีความรักมาช่วยปลอบความเหงา ใจ ไม่ว่าตัวเธออยู่ไหน ลมจะเป็นเหมือนใจที่ห่วงใยกัน เพราะรักเธอก็เป็นเหมือนลมที่โอบกอดฉัน แม้มองไม่เห็นแต่ฉันรู้สึกถึงเธอ เปลี่ยนอารมณ์ไวมาก แค่นึกว่าได้เจอกัน หรือว่าพบในฝันฉันก็สุขใจเหลือเกิน ไม่รู้ว่าตอนนี้เธอ จะเป็นแบบเดิมและคิดถึงกันหรือเปล่า แม้ไม่อาจเป็นดังใจที่ต้องการเราต่างรู้คงไม่นานเกินเฝ้ารอ จะจำไว้เสมอ เมื่อใดที่สายลมพัด ดังมีความรักมาช่วยปลอบความเหงา ใจ ไม่ว่าตัวเธอ อยู่ไหน ลมจะเป็นเหมือนใจที่ห่วงใย กัน เพราะรักเธอคือเป็นเหมือนลมที่โอบกอดฉัน แม้มองไม่เห็นแต่ฉันรู้สึกถึงเธอ ลมจะพัดมาจากทิศใด ก็ตาม สายลมเป็นดังสายใหญ่ เชื่อมใจเราไว้ไม่ขาด ให้เราผูกพันแม้ต้องห่างกัน รัฐบาลอะไรนะ หัวขวน ใช่
คุณหมิงครับ คุณด่ารัฐบาลแบบนี้ไม่ถูกนะครับ
หัวขวน
มันเกินกว่านั้นแล้วครับ
ไม่ว่าตัวเธออยู่ไหน ลมจะเป็นเหมือนใจที่ห่วง กอดฉัน แม้มองไม่เห็นแต่ฉันรู้สึกถึงเธอ มาต้องตกใจนะคะเพราะเรา ด่ารัฐบาลปุ๊บเป็นจอเป็นสีชมพูเลย
เป็นระบบแอนตี้
ลองด่าอีกทีไหม เดี๋ยวเป็นสีคราวนี้เป็นสีชมพูอีกรอบหนึ่ง เนี่ยรัฐบาลน้องแชร์ไปให้ถึงลุงนะนี่ลุงทำให้รายได้เราหยุดกันไปประมาณ 3-4 เดือนนี่รายได้ เอาจริงถ้ารายได้หายไปเป็นแสนแล้วเอาเงินมาให้ 15,000 มันใช่ไหม มันใช่ไหม
เออเอาจริงก็เป็นแสนเลยนะ
เป็นแสนดิแล้วมันแบบเอาจริงนะดนตรีบางทีเขาไม่ได้เล่นแค่ ที่ร้านไงเขามีงานอีเวนต์ปุ๊บ
เอาจริงเป็นล้านเลยนะ
แต่ละเดือน นักดนตรีเหรอ
ไม่อาชีพอื่นไม่เกี่ยวกับเรา
ไป เนี่ย
เอ้ยขายยาอะไรอย่างงี้
แล้วให้ 5,000 ให้ 5,000 5,000 บางคนไม่ได้ด้วย บ่นบ่นบ่น
เบาได้เบา
เบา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  เบาด่า
คุณชวีวันทำไมไปทำงานดึกจัง
ด่าเบาๆสิรัฐบาลแม่ง อะไร โห พี่เจ เราบ้างไหมเราก็ทำแบบนั้นนะเราก็ไปเล่นตามบ้านเหมือนกันนะแต่ไม่มีคนจ้าง
ร้องเพลงเลย
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงเบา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  เบาได้เบา
คุณพงศธรนี่เขาเป็น ดีเจ มือหนึ่งนะครับ
มันไม่ใช่เล่นๆจริงๆเว้ย4 เดือนแล้วเป็นแสนนะเว้ยเกินแสนนะเว้ย
วันเดียวก็เป็นแสนแล้ว
<laughs> รายได้เหรอ
ไม่เป็นหนี้อ่ะ
นี่ดิ
หนูขอหมดรักเอริน
คืออะไรอ่ะเอรินคืออะไรอ่ะ
เอริน
ชีเป็นใครอ่ะ
ที่ไปใส่แว่นแล้วก็ผมหยิกๆเหมือนฟอร์ดศพชัยไกยูเสน
ไม่ใช่
ใช่
นั่นมันน้องไอ้พักก่อน คนละคนกัน
มีใครได้ยินเสียงเลอเปล่าวะเมื่อกี้
ปิ๊กเจได้ยินทุเลศ
ไม่ได้ยินหรอ
<laughs> คือถ้าไม่เกรงใจเนี่ยว่ามีคนไลฟ์อยู่คือยกขาแล้วนะ
ยกขาถีบ
นี่แหละออกกำลังกาย
คุณชวีวันคุณยังอยู่ไหมครับผมจะร้องเพลง
<laughs>
ให้คุณฟังนะครับ
เรียกทำไมหรอคะ ใช่แล้วเราชื่อพี่ยุ้ย <laughs> อย่างน้อย
มีใครบางคนให้คำนิยาม
ไม่อยู่แล้วอะ คือชีวีบอนชีวีวอน
น้อยฉันเคยได้รัก
อยู่ร้องเลยร้องแบบนี้นะเอาเสียงแบบนี้ไหม
เธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร
เสียงแบบนี้เลยค่ะเอาไป ไงปิกหวัง
เขารำคาญพอดีเขาบอกกูจะฟังจริง
พวกเรามันหลายอารมณ์จริงเลยอ่ะ เป็นกำลังใจให้น้องดีเจด้วยนะคะ มาเข้ามาเพื่อด่าอย่างเดียวนะแล้วไปแล้วนะ
ผมบอกเลยคำที่คุณด่าแม่ง มันไม่ได้เว้ยมัน รัฐบาลเราไปเกินกว่าจุดนั้นเยอะ คำด่านี้มันพื้น
รัฐบาลที่เคารพ ลุงตู่ผู้น่ารัก
คุณสุวิวัฒน์บอกว่าไม่เอาเสียงพี่แดกเอาเสียงพี่ตูน
เอาเสียงพี่ติ๊กชิโร่ร้องเพลง ได้ไหม ได้ไหม
มีใครบางคน
ทำไมดูบีบบีบอะบีบบีบแหมเราก็กลัวใช่ไหมเดี๋ยวไลฟ์นี้ไปแล้วแบบเอ้ยมีคนนี้อยู่ในไลฟ์ด้วยเดี๋ยวซวยด้วย
แยกแยกแยก
เดี๋ยววนมาอีกดีกว่า เพราะเพจของเราไม่มีใครฟังหรอกมีกันแค่นี้ละโดนก็โดนกันแค่นี้แหละ8 คนตรงนี้แหละที่คอมเมนต์มา ลบแทบไม่ทัน
เคยฟังอย่างเดียวนะครับไม่เคยร้องนะครับ